อ่าเพราะว่าพวกเฮามาพบมาพ้อบุญใหญ่ครับให้เฮ็ดเอาเด้อแม่เด้อครับอย่าไปลังเลสงสัยถ้าสงสัยสงสัยมันสิใส่สงโลดครับบัดนี้สุดท้ายพันตายจ้อยนั่นที่แหละครับทรัพย์สมบัติเฮาหาไว้หลายๆมันพันโมฆะแม่มันบ่ได้ติดโตไปนั่นแหละพุทธองค์เพิ่นได้ว่าเฮาอุบัติเกิดขึ้นอยู่ที่อำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลนี่เพื่อโปรดคนจนให้คนจนเขาได้เฮ็ดเอาหลวงปู่เราว่าคือไปเกิดอยู่บ่งเทพบ่งรวยๆแล้วว่าห้วยหมอนี่เราว่าเฮามาเกิดอยู่นาจรวยนี่เฮามาโปรดเอาคนจนให้คนจนเขาได้เฮ็ดเราว่าให้เอาปูนรอเฮานั่นแหละครับถือว่าเฮาได้เฮ็ดได้สร้างกันที่มือแม่เราก็สิประกาศศิวิไลชัยโยแม่เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคศิวิไลครับยุคที่ พุทธองค์เพิ่นสิประกาศศาสนาอีกเที่ยหนึ่งเริ่มเข้ายุคศิวิไลมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแม่ ศิวิไลก็คือความเจริญรุ่งเรืองครับชัยโยคือถึงแล้วแต่เฮาแลนก็คือถึงเส้นชัยแม่ครับศิวิไลต้องผลลูกอยู่สลัดผลโทไล่มาอีแม่เจ้ากินข้าวแรงกับหยังเขาว่ากดเบิ้งหน้ากันนะเห็นหมดทางพุ่นเขาสิเห็นไห้เห็นหน้าเห็นหัวเห็นสวนทางพุ่นเขาสิกดให้เขาเบิ้งหิมะได้แม่โอ้ยเพียงหัวเข่าดีแม่ผมว่าโอ้ยไปอยู่น้ำบ่ได้ดอกว่าตั้งแต่สิบหกพรรษานี่ก็ว่าอาบฮอดน้ำแล้วว่าอันนั้นลบฮอดสี่ฮอดห้าลบฮอดยี่สิบองศาน้ำนี่เป็นแข็งไปหมดแม่เออ ขี่รถอัดเลยผมว่าเออมาบ้านนี่แล่นน้ำถนนมาต้องแล่นเลยแล่นหิมะอย่างเดียวมือหนึ่งหมอหนึ่งฝรั่งมันแล่นว่ามันไปตกบังมันบ่แข็งที่ล่ะครับตายทั้งคู่ครับพากันไปกินเหล้ามาที่ล่ะครับหมอนั่นครับไปบังตกบังมันบ่แข็งอยู่แถวฟินแลนด์แถวพุ่นล่ะครับเห็นพี่สาวโทรมาเว่าให้ฟังโอ้ว่ามันเป็นอย่างสี่ตัวประเทศนอกนี่ว่าเอ้ยบ่ไปอยู่น้ำดอกว่าผู้ข่าว่าตั้งแต่สิบหกพรรษาบ่อาบฮอดน้ำว่าบ่มักที่สุดก็คือหน้าหนาวนี่แหละแม่ครับ นั่นแหละครับถึงว่า หลวงพ่อก็เลยเข้าไปนั่งมือสองมาบรหวันชีรถมาลงบันตูมครับว่านี่ย่านอ่าหลวงปู่หลวงตาย่านผู้ใหญ่บ้านเห็นครับขี่ลงบันตูมปุ๊บจอดยางหลัดธงเลยครับว่านี่เข้าไปนั่งที่ว่าศาลาที่ว่าเน้นตีละข้างตายนั่นแหละครับพอนั่งอยู่หันปุ๊บแค่นั้นแหละครับแล้วก็เลย